ลงไปก่อนเลยแม่รดน้ำต้นไม้วันนี้อืมเอาไปให้ให้ป้าแกะให้นะ เอ้ย เอาไป อ่ะดูลูกก่อนนะ อะไร ไหนไปเอาตุ๊กตาที่ถือมาเมื่อเช้าก่อนดิมีตุ๊กตาเปล่าไปเอามาดิตุ๊กตามีไหม มีไหมไม่มีก็เอาชามมาแทนเอาชามมาแทน เอาชามมาแทน อ้าวไป ไปประจบเอาอะไร ไปหาเขาใหม่
มีให้คาบเลย
อ่ะไปใหม่ไปหาป้าใหม่หวัดดีสวยๆ
ดีดี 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 ดียังดีได้ยังยิ้มด้วย ยิ้มด้วย ยิ้มไหม
มายิ้มหน้าบึ้ง อ่ะไป ไม่ต้องไป ไม่ให้ไปแล้ว เกเรกับแม่เออเออไม่ต้องกิน ไม่ต้องกิน เกเร เกเรกับแม่ เออไม่ส่งนะ ส่งแค่นี้นะ ไม่ส่งดีไหม ห้า ไป ป้า หาป้าไปฉี่ก่อนแล้วค่อยหาป้ากินข้าวเออ ก็เพนกวินมื้อดึกก็เพนกวินเหรอ อ่ะไป ไปฉี่เออดังนั้นแหละไป ดูสิแม่รอเออ อ่ะเอาน้องกวินกลับ ไปไหนไปไหน มันเห็นกล่องน้ำตาลเดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาแกะไอ้พรุ่งนี้เช้าค่อยมาแกะไปไป เร็ว หาป้าอีกโอ้โหกว่าจะอะไรได้ มามามา ไปไป ส่งเฮียนกันดิ น่ะ
พาเพลิน อย่าแกล้งนะอย่าแกล้งนะ
ถ้าแกล้งนะแม่ไปแล้วนะ เออ
แกล้ง
ยังไม่ยอมลุกไปจากตรงนี้เลยงั้นไปเอารีโมทมาให้แม่ก่อนปะหยิบรีโมทมาให้แม่ก่อนรีโมทอยู่ไหน หยิบได้หรือเปล่า หยิบดีๆสิหยิบดีๆค่อยๆ อีกทีหนึ่งลองพยายามอีกที พยายามอีกทีหนึ่ง พยายามอีกทีหนึ่ง อ่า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 ไปหยิบมาวางให้ใหม่แล้วเออ วางไม่ดีวางไม่ดีวางไม่ดีเขาหยิบไม่ได้อ่ะมาขอ ไหนขอก่อน <laughs> เอามาสิจะแลกขนมมาเปล่าแลกขนมก็เอามา เอามาให้แม่อ่ะแล้วไปหยิบขนมมาอ่ะไปเอาขนมมาไปเอาขนมมา เออคอยคอยคอยตรงนี้คอย คอยน้ำลายเปิดกางเกงไปหมดแล้วเนี่ยอ้าว นะแล้วพอแล้วนะ โอ้ยดูสิโทรศัพท์แม่โอ๋อะมันใกล้จะได้เปลี่ยนแล้วค่ะมันไม่โฟกัสละไป ไป ไปไปเลย กินเยอะๆเปล่ากินน้ำเยอะเปล่า กินน้ำเยอะหรือเปล่า กินน้ำเยอะใช่ไหม กินน้ำเยอะแม่ให้รางวัลนะ คือน้องไม่ค่อยกินน้ำแม่โอ๋ยังกำลังหลอกล่อมานานพักใหญ่ๆแล้วค่ะก็ยังไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่แต่ตอนนี้เขากินน้ำละต้องให้รางวัลเขานิดนึง กำลังหลอกล่อให้กินน้ำอยู่ไงก็ก็หลอกล่อมาพักใหญ่ๆใหญ่มากนะถ้าเกิดใครตามคลิปเพจมาจะเห็นเนาะเออยังทำไม่สำเร็จกับมุกนี้นะคะอ่า อย่ามา ไปนอนรอป้านู่น ไปนอนรอป้านู่น นี่แน่ แยงหูดังนี่แน่ หูดังเปิงเนี่ยเออหูดังเปิงเนี่ย เออมาดิมากล้าๆหน่อยกล้าๆหน่อย กล้าๆหน่อย ไปเลยง่วงก็ไปนอนรอป๊า ง่วงไปนอนรอป๊า ไปเลย ให้ป๊าออกจากห้องน้ำก่อนนนค่อยกินขนม แม่ให้แล้วขนมอ่ะ ไม่ต้องมาทำปากอูม แม่ให้ขนมหนูแล้วหนูความจำเสื่อมหมอ ให้ไปแล้วเมื่อกี้เนี้ยหนมอ่ะ ปะหนม เสียเสียดายเนาะมันมองไม่เห็นแววตาเนาะ เออแม่ให้แล้วหนูไปนอนรอป๊าเลย โอเคโอเค โอเค เร็วโอเค high five yes โอเค อีกทีหนึ่งโอเค yes อ่าไปนอนรอป๊าไปนอนรอป๊าเออไปนอนรอป๊าไม่ต้องยื่นเข้ามาใกล้